สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ต่อนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับ นี่ก็มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับช่องบุดนกเขาใหญ่สาย 2 นะครับผม วันนี้เอานกต่อตัวใหม่นะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ออกเทสดูนะครับว่าจะหมาน สมคำล่ำลือหรือเปล่าครับเดี๋ยว ตอนนี้เจ้าหนึ่งเพชรก็ อยู่ในพระเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกับเสือตบตูดนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ นิ่งใช้ได้นะครับ เข้าพระเนียดครับ ครับ วันนี้ว่าจะไปตาม หมายดิวตันนะครับ อาทิตย์ที่แล้วไปเจอไว้นะครับ วันนี้เอาเจ้าหนึ่งเพชรไป ล่าเสดยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่ หมายนะครับผม ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ เอาเจ้าหนึ่งเพชรขึ้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้แต่อีกาเยอะครับอีกา กาเยอะครับ ไม่รู้นกเจ้าหนึ่งเพชรนกต่อตัวใหม่จะขันหรือเปล่า โอ้นะครับอีกาบินเจิดไปเจิดมาอยู่ครับ ตายตายตาย เสียงนกป่าก็มีขันอยู่นะครับ แต่ขันอยู่ข้างในเนาะนะครับ โอ้หนึ่งเพชรจะขันไหมเนาะนี่เนาะ อีกาจ้องอยู่ครับ เอามาลุ้นกันนะครับ หนึ่งเพชรโอ้ขันนะครับขันนะครับ ขันนะครับขันนะครับหนึ่งเพชรครับ โอ้อีกาเยอะจังเลยครับโอ้ ว่อนไปว่อนมา นกป่ายังเงียบอยู่ครับ นกป่ายังไม่โตนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เอาเจ้าหนึ่งเพชรกลับมาเล่นแถวใกล้ๆบ้านแล้วนะครับ โอ้แถวนู้นไม่ไหวนะครับ อีกาเยอะครับ บินล่อนไปล่อนมาอยู่ครับ นกป่าก็เหนียวครับ ไม่ยอม เข้าร่วมนะครับ คนก็เยอะด้วยครับ เดินไปเดินมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ทุกท่านชม อ่า นะครับโต้กับเจ้าสองอยู่นะครับ เอาเอามาดึงสายเหนียว ประจำซอยนี่นะครับ มีลูกออดลูกอ้อนด้วยนะครับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับมีหนักมีเบานะครับดูลักษณะนกนะครับ มาลุ้นกันยาวๆครับผม จะหมานสมคำร่ำลือหรือเปล่าเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นี่นะครับเสียงขันยูนของเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ไม่รู้สายเหนียวจะเข้าร่วมหรือเปล่าครับวันนี้ ยังไม่เห็นสายเหนียวเลยครับ นี่นะครับก็จะให้อาจารย์ทุกท่าน ชมลีลาการเล่นของเจ้าหนึ่งเพชรไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก่อนก่อนเก็บเข้ากรงครับ เอามาทดสอบก่อนครับ โอ้เจ้าสองก็ จวด จวดจวดนะครับเจ้าเจ้าสองนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรครับ อืม เจ้าดุงเพชรนี่ยังตกใจผมอยู่นะครับ <laughs> เจ้าสองครับ เสียงกลางพุ่งๆนะครับเจ้าเจ้าสองครับ เจ้าหนึ่งเพชรยังตกใจผมอยู่ครับ ยังไม่กล้าเท่าไหร่ จวดครับสำหรับเจ้าสองนะครับ คึกจัดครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บเจ้าหนึ่งเพชรเข้ากรงก่อนนะครับถือว่าผ่านครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เก็บเจ้าหนึ่งเพชร เข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับเล่นดีครับเล่นดี สมคำล่ำลือจริงๆครับแต่ว่า ไปเมื่อเช้า โอ้อีกาก็เยอะนะครับคนก็เยอะ นกป่าก็เหนียวนะครับก็เลย ยังไม่หมานนะครับขึ้นแป๊บเดียวนะครับก็ ดูท่าทางแล้วก็น่าจะ ไม่น่ามีแต้มนะครับ เพราะว่าดูหมายแล้วมัน คนเยอะนะครับ วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ อีกาก็เยอะด้วยครับนกก็เล่นเล่นหยุดๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอา กลับมาเล่นแถวใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ นก ที่ผมนำเข้ามาเป็นนกต่อตัวใหม่นะครับสำหรับเจ้า หนึ่งเพชรนะครับ เล่นดีครับเล่นดี สุดยอดครับ สู้กับเจ้าสองนี่ถือว่า ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะลา อาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม ช่องบุญเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม